안녕하세요 여러분 사랑합니다 สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะทุกคน พี่แจงนะคะ คุยเฟื่องเรื่องเกาหลีกับ Kusuma in Korea จ้า รักทุกท่านรักทุกคนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พี่แจงก็จะมานำเสนอนะคะ มาติดตามไชเท้าสีม่วงนะคะ เรามาดูว่าตอนนั้นที่กล้ากันนะคะเอ่อเพาะพันธุ์นะคะ เพาะพันธุ์เพื่อจะเอาต้นกล้าของมันเพื่อไว้เตรียมไว้ลงดินนะคะ ตอนนี้ไปมันไปถึงไหนเติบโตไปถึงไหนแล้วเรามาดูความคืบหน้าของมันแล้วกันนะคะ วันนี้คุยเฟื่องของพี่แจงนะคะ คุยเฟื่องวันนี้ก็คือจะเรื่องหัวไชเท้าสีม่วงนะคะ เป็นไว้สำหรับหน้าหนาวนะคะ ไว้กินหน้าหนาว หัวจะอยู่บนดินนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะคะ ความคืบหน้าของหัวไชเท้าสีม่วงจ้า โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มขึ้นแล้วค่ะ อันนี้ตัวนี้เป็นผักกาดนะจ๊ะ ผักกาดไว้ทำกิมจินะคะ เป็นผักกาดขาวต้นใหญ่ๆนะคะ เนี่ยวันนั้นนะคะ วันนั้นจากวันนั้นนะคะ ตอนนี้การเติบเจริญเติบโตเราเข้ามาติดตามเรียบร้อยนะคะ เราเฝ้ามาติดตามว่าตอนนี้ ไปถึงไหนแล้วตัว หัวผักกาดสีม่วงนะ หัวผักกาดสีม่วงจ้า หูขึ้นเยอะแล้วค่ะ นี่ก็ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ประมาณสองอาทิตย์หรือสามแล้วป่ะคะ ประมาณสองอาทิตย์นะคะ ก็ได้ประมาณนี้ ตอนนี้คือย้ายเคลื่อนที่ย้ายจากกลางแจ้งนะคะ เข้ามาอยู่ในเฮาส์นะคะ เพราะว่า พายุเข้าบ่อยมากค่ะ เกาหลีนะคะ อ่า นะคะ ดูสิ ตอนนี้กำลังให้น้ำนะคะ ต้อง มีฝักบัวโปรยปลายเอานะคะ ไม่ใช้สปริงเกอร์นะคะ ถ้าสปริงเกอร์นี้มีความรู้สึกว่ามันแรงเกิน มันแรงหรือยังไงไม่ทราบใช่ไหมคะ มันแรงเกินไปมันทำให้เดี๋ยวไม่ออก อันนี้คือทาง น้องๆทางเจ้าของเขาบอกว่าเนี่ยคือขึ้นประมาณแค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะ ไม่ได้ขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอ้สวยงามขึ้นเยอะมากเลยนะคะเนี่ย เมื่อกี้เอ่อถาดหนึ่งประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณสามร้อยนะคะ ลองคูณกันว่าประมาณกี่ต้นนะคะ ก็กี่เปอร์เซ็นต์ก็มาลองดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ แบ่งประมาณสามแถวนะคะ สามแถวนะคะ อันนี้เกิดทั้งหมดนะคะ ก็เยอะเหมือนกันนะคะ หลายพันต้นอยู่หรอกนะคะ เมื่อคืนก็เจอพายุ นะคะ ตั้งแต่เอาเข้าเฮามาในเนี้ย เจอพายุสองลูกแล้วนะคะ คือไต้ฝุ่นสองลูกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ การเจริญเติบโตนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณเมื่อไหร่เอาลงสวนคะ ไม่ทราบใช่ไหมคะ คือแล้วแต่ว่างานสะดวกแล้วกัน เพราะว่ามันยังมีนาข้าวแล้วก็ปกติเก็บข้าวก่อนไหมคะ อ่า ต้องเกี่ยวข้าวก่อนนะคะ ถึงจะสามารถที่จะเอาเข้า เอ่อ ไร่ลงนาลงสวนได้เนาะ เก็บข้าวเสร็จก่อน เพราะว่าตอนนี้ฤดูเก็บเกี่ยว ตัวถั่วเขียวเสร็จหรือยังคะ ยังเนาะ ยังไม่เสร็จ คือยังไม่เสร็จหลายอย่างนะคะ ก็เลยจะต้องทยอยเอาเป็นอย่างๆไปนะคะต้องรดน้ำนะคะ ขนาดฝนตกต้องมารดน้ำ เพราะว่าอยู่ในเฮาส์นะคะ ต้องใช้วิธีการรดน้ำเอานะคะ เพราะว่าถ้าใช้ฝนเนี่ยเดี๋ยวมันไม่ขึ้นนะคะ มันจะขึ้นยากยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะ ใช้ธรรมชาติไม่ได้ ต้องมีการเพาะการบ่ม การปลูกนะจ๊ะ นี่ล่ะค่ะ ก็ดูสิคะ อุ้ย เนี่ยเยอะมากเลยผักกาด เดี๋ยวพี่แจ๊ก็ว่าจะขอน้องเข้าไปแบ่งปลูกอะปลูกก็ไม่เคยได้กินนะ มีแต่เวลาไปทำกิมจิก็ต้องมาเอากับน้องเขาอยู่ที่ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรปลูกอะไรไม่เคยขึ้นเลย สวยงามมากเลยค่ะ โอ้โห แบบแต่ผักกาดนี่เต็มพื้นที่เลยเนาะ แบบไม่มีช่องว่างเลยนะคะ สำหรับผักกาดไอตัวที่จะทำกิมจินี่นะคะ แบบเยอะมากเลย แต่แต่ตัว เอ่อหัวผักกาดสีม่วงเนี่ยนะคะ มันก็ยังมีช่องว่างว่างอยู่เยอะ บางอันก็ไม่ค่อยขึ้น บางอันก็ขึ้นน้อยนะคะ อืม ตัวเนี้ยนะ ไอตัวนี้โดยเฉพาะอันนี้นะคะ โดยเฉพาะเนี่ย ขึ้นน้อยมาก ไม่รู้เป็นอะไร ได้กระทบกระเทือนอะไรหรือเปล่า ไม่ทราบนะคะ บางอันก็ขึ้นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ขึ้นเต็มที่เลยนะคะ อ๋อ สวยงามค่ะ เวลาดู ไอ เอ่อ ตัวมันต้นเล็กๆ มันก็น่า น่า น่ากินเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวพี่แจง เออ มาเห็น อ่านมันน่ากิน เดี๋ยวเอาถอนไปยำต้น <laughs> ต้นนี้กินดูดีไหมเนี่ย แต่คือเห็นมันน่ากินน่ะนะคะ ต้นอ่อน เนี่ย อันนี้ไม่ขึ้นเลยค่ะ นี่ไม่ขึ้น หรือว่ามันกัน มันเลยเวลาหรือยังไม่รู้เพื่อนๆขึ้นแล้ว บาง ยัง บางอันก็ยังไม่ขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะ สวยงามนะคะ โห เยอะมากเลยค่ะ ต้นหัวไชเท้า สีม่วงนะจ๊ะ อืม นี่นะคะ พี่แจงจะมาตามความคืบหน้าให้นะคะ เดี๋ยวหาว่า อือหือ อัน เออปลูกแล้วอยาก บางคนเขาก็อยากจะถามหานะว่ามันไปถึงไหนแล้ว ลมเข้าพายุเข้านะคะ นี่ปลิวเข้ามา ปิดกั้น นะคะ สวยงามค่ะ กำลังให้น้ำนะคะ ให้วันหนึ่งกี่รอบคะ หรือวันละรอบ ให้วันละรอบนะคะ ให้วันละรอบนะคะ ช่วงค่ำๆประมาณนี้ละค่ะ นี่ละค่ะ พี่แจงก็มารายงานนะคะ ตามสัญญา สัญญาว่าจะรักมันหัว พี่แจงก็ร้องเพลง ไม่เคยจบเพลงหรอกนะคะร้องไม่เป็น <laughs> ร้องไม่เก่ง อันนี้ก็จะเป็น house นะคะสำหรับ เเวลา packaging แพ็คของต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ อันสำหรับตัว house นี้นะคะ มันมีหลาย house นะคะ นี่แหละค่ะพี่แจงก็ได้ถ่ายให้ดู ใกล้ๆ สวยงามไหมคะ ต้นเนี่ยมันโดนน้ำนะคะเนี่ยโอ้ยสวยงามจริงๆ สวยงามอารามเทและตะลึงพี่แจงก็ชอบเวลาอะไรก็พูดไปเป็นเป็นเพลงไปนะคะ ให้มันสนุกดูให้สนุกนะคะ ก็อยากให้ดูอยากให้เห็นอยากให้รู้นะคะ ก็นะคะคุยเฟื่องนะคะ คุยเฟื่อง เรื่องเกาหลีวันนี้ก็คือ หัวไชเท้าสีม่วงนะคะ และก็ผักกาดไว้ทำกิมจินะคะ ดูสิคะต้นเล็กๆอย่างเงี้ย เวลามันเติบโตขึ้นแบบต้นใหญ่โอ้โหหัวหนึ่งหัวหนึ่งเนี่ยเข้า ไม่คิดว่ามันจะเป็นหัวหนึ่งสองกิโลสามกิโลไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะ จากต้นเล็กๆขนาดนี้นะคะ โอ้ยสวยงามจริงๆเลยเนาะเนี่ย พี่แจงเห็นอย่างนี้นะโหถ้าถอนไปยำนะ คงจะอร่อยน่าดู อ่านกินผักอีกแล้วค่ะ <laughs> คนเป็นเจ้าของใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมเดี๋ยว อยู่ดีๆผักหายเป็นหย่อมหย่อมเรื่องใหญ่อีก <laughs> โอเคนะคะ พี่แจงเพาะปลูกนะคะ การเพาะเพาะต้นกล้าของ ตัวหัวไชเท้าสีม่วงนะคะ หัวมันจะอยู่บนดินนะคะ เดี๋ยวตัวตอนที่เวลา ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวพี่แจงก็จะมาถ่ายทอดให้เป็นดูให้ดูเป็นระยะระยะแล้วกันนะคะ โอเค วันนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Kusuma in Korea ด้วยนะจ๊ะ รักทุกท่านรักทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพี่แจง Kusuma in Korea นะจ๊ะ แล้วก็เป็นภาษาเกาหลีด้วยนะคะ ลาเป็นภาษาเกาหลี เกาหลีไปด้วยนะคะ มันจะได้ครบเซตครบ step นะคะ 건강하시고 행복하시기 바랍니다. 그럼 오늘 안녕히 계세요. 시청해 주셔서 감사합니다. 사랑합니다. 바이바이 แล้วก็เจอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า.